สวัสดีครับ ผมอุ้ม G45 นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด เดือน เจ็ด สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้เรามาส่องทหารกัมพูชานะครับ บ้าคอนเทนต์นะ มาลงคลิปเยอะแยะเลยนะครับผมนะมาดูคลิปที่หนึ่งครับ อันนี้หญิงสาวสามคนนะครับกำลังขุดหลุมฝังตัวเอง <laughs> ในจังหวัดกันดารของประเทศเขมร
ត្រៀម ត្រៀមហើយ បងប្អូនត្រៀម កំមុំ ទាំងបីត្រៀម ហើយ។
นะครับ เออหรือว่ากัมพูชานั่นแหละ อันนี้คือภาพเสียหายหลังจาก เอฟ สิบหก ถล่มยอดภูมะเขือนะครับผมก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ไม่รอด สวนลุงคนนี้นะครับ มาอย่างจ้าบนะครับผมนะ ดีมดีมซุปเปอร์คัพหรือเปล่าวะ อันนี้ดีมใช่ไหม เออ นั่นแหละ แหมมีเงินเติมน้ำมันไปอย่างเก่าครับอย่างกับมาสไรเดอร์นะครับ เหมือนมาสไรเดอร์กำลังจะไปช่วยโลกกู้โลกอย่างนั้น เขาบอกว่าจะไปช่องโหว่นะ แต่แล้วก็เป็นแบบนี้ ตามที่เห็น อันนี้คือภาพบั้งไฟนะครับ ขึ้นมา เพื่อเลียนแบบพญาแถน
កម្មជាតិ
โอ้อันนี้ อันนี้กินข้าว
ទៀនពងទៅយន្ត ធ្វើ
มื้อสุดท้ายของชีวิตนะครับ เขาบอกว่า โอ้
អឺ
กินไปซะนี่มื้อสุดท้ายของชีวิตแล้วบองเอ้ยนะครับ
មកដាំបាយ ស៊ីហើយ
ดูอ๋อนี่ โอ้โห
ចុងភៅ
มีมีดด้วย อันนี้มามันเหมือนมาปิกนิกเลยนะเนี่ยแหมคอนเทนต์ต้องมาก่อนนะครับ เพื่อสร้างรายได้จากคลิปเรียวนะครับเพราะว่าเงินเดือนไม่พอกินนะครับนะ
ចុងភៅ
ต้องถ่ายคอนเทนต์เพื่อ
លឿនដល់ម៉ោងបាញ់ទៀត ឡើយ
หารายได้แล้วก็หาค่าสนับสนุนนั่นเองนะครับวันนี้ยิงออกมาจากหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าไม่มีปัญญาที่จะหลบนะครับ ใช้หมู่บ้านใช้มนุษย์ผู้บริสุทธิ์นะครับ เป็นที่กำบังนะครับผมนะ อันนี้ในถนนเลยนะ เพราะงั้นแล้วลุกลานใครนะครับ เราก็ต้องถล่มมันให้หมดนะครับ ให้ราบคาบอย่าให้เหลือ
ស្ងប់តិចហើយ
อันนี้ภายในรถถังทีห้าสิบห้า
ស្ងប់តិច ដល់ម៉ោង ញ៉ាំបាយ នេះ
นะครับกำลังจะไปเสริมทัพที่ชายแดนนะครับนี่อันนี้มันยิ้มนะครับ
ញ៉ាំ ហូបប្រោះ តែម្ដង
อันนี้ใช้กล้องหรือเครื่องคิดเลขถ่ายวะเนี่ย แสงทำไมมันฟุ้งจังเลยวะ โอ้โห กินข้าวเหมือนจะอร่อยนะ แต่ที่จริงไม่ใช่
ក្រ
อันนี้อะไรกินปลาเหรอ โอ้โห กินปลายังไม่ฉลาดอีกเนาะ สงสัยต้องกินปลาโลมาแล้วเราแบบนี้นะ
សតណា
ถึงจะฉลาดขึ้นมานิดนึงนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ហ្នឹងខ្លះកំចង់សង្គ្រាមហើយ សង្គ្រាម
คนประเทศนี้นะครับ คอนเทนต์นะครับ
ចាត់ ចឹងណា
หาเงินนั่นเอง โอ้โห อันนี้ตุ้มแล้วมีคนโดนนะครับ มีคนโดนนะ แต่ขัดใจนิดหน่อย ทำไมไม่เดินไปถ่ายใกล้ๆวะ ไหนๆก็ถ่ายแล้วนะ เออ อันนี้เดินวนไปวนมานะครับ ไม่กล้าเดินเข้าไปถ่ายนะครับ ชีวิต เป็นไงได้ชิมลูกระเบิดของไทย อันนี้เงินเดือนออกหลังจากไม่กี่วันก่อนปะทะนะครับ แหม ดูดูใช้ของประเทศไทยนะครับ เนี่ยมันของประเทศไทยเลยนะเนี่ย มีเสื้อผ้าใส่ก็บุญแล้วครับ ดูขวดน้ำอันนี้ไม่รู้ว่าน้ำประเทศไหนนะ วอลก็วอลปลอม อันนี้เครื่องบินขี้เมี่ยงขึ้นแล้วครับผม อันนี้มันบินไม่ได้นะ ทุกคนเอามาจอดโชว์เฉยๆนะ ให้รู้ว่า เฮ้ย เมื่อก่อนมันมีนะ อันนี้ของจากเวียดนามเขาบริจาคให้มานะครับ แล้วก็เอามาโชว์นะครับ ทำเหมือนบินได้ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ มันบินไม่ได้นะ แค่สตาร์ทติดก็ควันท่วมแล้วนะครับ เหมาะกับการเอาไปพ่นยาหรือว่าซื้อกับข้าวหน้าปากซอยมากเลย อันนี้ก็ขอฝนอีกแล้วครับ แม่ มิน่าล่ะช่วงนี้ฝนตกหนัก เพราะพวกเขาได้ทำการขอฝนจากประเทศเมี่ยงพระ ดูดูดู แม่เหมือนยิ้มแลบลิ้นแหมหน้าใส่ใส่หน้ามันจังเลยนะ เนี่ยถ่ายคอนเทนต์ก่อน อันนี้ก็ยิงไปก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าหลุดเฟรมนะ อันนี้หลุดเฟรมไม่ได้นะ ว่าไม่เท่นะ ชี้นิ้วทำไม เนี่ย ยังไงก็ต้องเข้าเฟรมไว้ก่อนนะครับ ดูหน้ามันไว้นะ ใส่รองเท้าแตะด้วยนะ เพราะว่ารองเท้าแตะทำให้สะดวกต่อการวิ่งนั่นเองนะครับ แต่ไม่สะดวกต่อการเหยียบระเบิดนะ โอ้โห ใช้ เอ เค ด้วย ยิงทีแสงกระจุยกระจายนะครับ เนี่ย เนี่ย คอนเทนต์อย่างเท่แม่ อยากรู้จริงๆเลยมันเอา